ก็สวัสดีคนดูทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Jurassic World นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาให้ดูนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอฟักเดี๋ยวอันนี้ก่อนเก็บของของไดโนเสาร์ก่อนนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไดโนเสาร์ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมากแล้วนะครับผม ซึ่งตัวที่โหดที่สุดตอนเนี้ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ชื่ออะไรเนี่ย บาริออนอะไรไม่รู้นะ แต่นี่ครับมันมีแพ็คใหม่มานะครับผมก็คือ นี่นะครับผมแพ็คนี้นะเนี่ยนะครับผม ซึ่งในแพ็คเนี่ยผมมีแล้ว3ตัวนะ แต่ผมยังไม่มีตัวเดียวก็คือกีกาโนซอรัส Gen 2นะครับผม ซึ่งคือมันไม่ใช่เลยหรอก คือแม่งโคตรเท่อะ ถึงแม้ว่าในหนังมันจะตายโง่ไปหน่อยก็เถอะ นะครับผม ก็นะผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คนี้กันนะผม350บาท ซึ่งโอกาสออกก็มีน้อยนิดแต่เราจะเปิดดูนะผม แล้วก็เปิดได้รอบเดียวด้วยนะ โอ้โห แล้วก็มีแพ็คหนึ่งนะผมก็คือเป็นแพ็ค อินโดแรปเตอร์กับอินโดมินัสเล็กนะ คือเราจะไม่เปิดตอนนี้นะผม คือถ้าใครอยากให้ผมเปิดก็บอกมาได้นะผมเอาไว้ผมจะมาเปิดอยู่นะ แต่ไม่รู้จะเปิดให้จนแบบครบ5แพ็คเลยหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมี5แพ็ค อาจจะเปิดแค่แบบ 2-3 แพ็คพออะ ถ้าเกิดว่าได้1ใน3ตัวเนี้ย ไอตัวทองทองตัวแดงกับตัวม่วงก็เลยพอนะผม แต่วันนี้เราจะมาเปิดแพ็คนี้นะผม แล้วก็มีแพ็คหนึ่งนะผมเป็นอินโดมินัสเล็ก Gen 2 นะผม ซึ่งคือแบบผมไม่ค่อยชอบเลยอะ Gen 2 อะไม่สวยอะ งั้นเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะผมสำหรับแพ็ค350บาท ขอแค่กิก้าโนซอรัสตัวเดียวนะผม ปึ๊บ อะไรเด้งเต็มเลยเนี่ย โอ้โห ผู้ช่วย มาครับ ไป เฮ้ย เอามี2ตัวเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย ดวงมันมา โอ้โห นึกว่าจะกินแห้ว สวยจัดนะผม การ์ดยังสวยอ่ะ ได้ 1,300 2,600 อุ้ย มี 11,000 พอดี เดี๋ยวไปหาสุ่มดีกว่านะผม เดี๋ยวเปิดอีกแพ็คหนึ่งให้ดูเลยแล้วกัน นะ เอาเป็นตัวอะไรดี ตัวอะไรก็ได้มา เอามาเถอะ โอ้โห ได้ตัวหน้าตู้สุดเลย ก็เดี๋ยวเรามาฟักไข่กันเลยดีกว่านะผม สำหรับกิกาโนซอรัสนะ อยู่ไหนวะ นี่ไงครับผม ข้างๆบูเลย เมื่อกี้เปิดได้บูด้วย โอ้ การ์ดมันแบบเรืองแสงสวยงามอร่ามตามากครับผม ไปฮะ เราใช้เวลา โอ้โห 6 เดย์ เดี๋ยวเราจะ time zone ไปยังอนาคตนะผม เพื่อให้มันเร็วขึ้นนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ 900 900 <laughs> แล้วนะผม เดี๋ยวเราจะกดใช้ ทอง เอ้ย เขาเรียกอะไรว่าแบงค์เลยนะผม เราไม่เสียดายอยู่แล้วนะ เพื่อตัวที่เราชอบ แล้วก็ความหล่อเท่นะผม ไปครับ นี่ มาแล้วนะผมอย่างเท่อะ โอ้โหแต่ damage 98 what the fuck คือจริงๆ damage เราก็ไม่ได้สนใจหรอกนะเราเน้นแบบว่าแบบตัวละครที่เราชอบนะเอ้ยเขาเรียกอะไรวะไดโนเสาร์ นี่นะผม น่าเกรงขามจัด จริงๆทำไมมันถึงเป็น Gen 2 เพราะว่า gen แรกมันมีแล้วนะครับผมเนี่ย gen แรกเนี่ยภาพสภาพเป็นอย่างเงี้ยใครมันจะไปอยากได้อะแล้วพอมาดู gen 2ดิโอ้โหอย่างเท่อะดูสิ โอ้โห เราก็ต้องเอาอยู่แล้วนะผม นะกดให้หมด max เลยนะผม นี่ขนาดอัพจนเวล10 damage ยังแค่140เลยนะเนี่ย มันสามารถไฮบริดได้ด้วยเหรอวะไฮบริดตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ scorpion แมวแมวเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเราจะลองเอากิกาโนซอรัส Gen 2ไปสู้ดูนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราลองใช้มันใช้ ulti ดูนะ ไปกันครับ มาถึงสนามรบแล้วนะผมก่อนอื่นเราจะเอาเป็นเดลต้ามาคอยเก็บ stack ก่อนนะ มันจะได้ไม่อะไรมาก พอ stack ครบปุ๊บเราก็จะให้กิกาโนซอรัสสู้นะผม เนี่ย stack สูงสุดประมาณ8 stack นะเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะผม ไม่รีบอะไรอยู่แล้ว นี่ครับผมตากีกาโนซอรัสของเรานะครับผมตอนนี้มี7นะ7ก็ได้นะเป็น ulti สูงสุด ปึ๊บ ไปแล้วครับคำรามไปแล้วผมจังหวะนี้ โบะโอ้โหเท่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 โคตรเท่ครับดอกเดียวตายเลยไม่ตายได้ไงล่ะกดไปตั้ง7เอาแล้วนี่มาทำไมเนี่ยลูกกระจอกโถไม่ได้ขนามือพี่เลย damage แค่35กดตีไปเลย4รอบชิวๆ เอาแม่งบล็อก4อีกโอ้โหตีไม่เข้า ไม่เป็นไรไดโนเสาร์กินพืชจะมาสู้ไดโนเสาร์กินเนื้อได้ยังไงอ่ะตัวก็ต้องใหญ่กว่าไปตีอีก10รอบเว้ย แม่งบอกอีกแก ไอเวเนย ยังกูสู้อีกนานไหมเนี่ยนี่เราก็สู้ไม่ใช่แรงไม่ใช่อะไรนะเป็นแบบชิวๆนะผม ไปเดี๋ยว ulti อีกสักรอบไป ไปครับโจมตี8มาดิ โบะเขาให้เรียบร้อยนะผมกัดเต็มหน้าเลย เฟี้ยวจัดนะผม กิกาโลซอรัสเนี่ย ก็นับว่าเป็นไดโนเสาร์ที่เขาเรียกว่าเก่งที่สุดในบรรดาไดโนเสาร์ทั้งปวงเลยนะผมโหดยิ่งกว่าทีเล็กอีกนะถ้าไม่นับพวกแบบ พวกผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์นะผม เท่ไหมครับ challenge อะไรขึ้นเนี่ย ก็สำหรับกิกาโนซอรัสก็มีแค่นี้นะผม แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเปิดแพ็ค ไออะไรเนี่ยอินโดเมเนบันเตอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ ซึ่งเราก็จะมาสุ่มแน่นอนคือพูดตรงๆไหมคือไอ้เหี้ยแม่งแบบเปอร์เซ็นต์นิดเดียวเองอะมันจะไปได้ได้ไงวะคือพวกมึงอะชอบให้กูเกลือแล้วกูก็แบบ โอ้เดี๋ยวก็คลิปหน้ามาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับ3ตัวนี้นะ2ตัวนี้แล้วกันเจอกันใหม่ครับผมครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะเฮ้ย